ไม่เมื่อกี้นี้กูกดเลือกตัวป่าวะแต่ว่าไม่ได้กดเลือกวะ
เออ กดไม่ได้กดไม่ได้กด
เอ้ามันเลือกคิวเลยนะเหรอเฮ้ยรู้ใจเกินเกม
เดี๋ยวเปิดลำโพงทั้งหมดก่อน
มันไม่เจออะไรบันเทิงบันเทิงหรอกจริงๆ
เผื่อเจอเผื่อเจอเผื่อเจอ
เพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครเปิดลำโพงเลย โอเค
เออ
เฮ้ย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 มาหน่อยใครก็ได้มาทีขอร้องเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกูไปอยู่กูไปอยู่ เฮ้ยกูไปกูเคลียร์ก่อนกูเอาของก่อน
เฮ้ยบ้าไปเฮียไอ้เทนเดี๋ยวมึงเดี๋ยว
เอาไปยังเอาไปยังเอาไปยัง
ไม่มันแค่ไถออกเสียเวลาฟาร์ม
เออโอเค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 
โอ้ยเฮียโคตรแย่เลยแม่งเล่นป่าแม่งโดนปวดตลอดไอ้เหี้ย ตำแหน่งแม่งโคตรโดนรังแกเอาจริง
โอเคโอเค ไปอยู่ไปอยู่ นี่ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยเอ้ยเชี่ยเชี่ย แม่งเจออย่างงี้กูอยากกลับไปทำช่องเลยอ่ะไอ้เหี้ย ไม่รู้ว่ามันพิมพ์ว่าไง โอ้ยโอ้โห
ถือว่า
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวไปกดติดตามนะครับ กูมีกำลังใจอะไรไอ้เหี้ย นี่ไงนี่ไง
ไปกำลังใจไปกำลังใจแล้วก็แพ้ไปครับ
มาดิมาดิ ไอ้กูได้สี่แล้วบินแม่งไอ้สัส เฮ้ยเฮ้ยไอ้กูฟิกเว้ย ฟิกเกอร์โยกอะรู้จักเปล่า
แค่ชอบพิกซี่ว่ะทัศมากิ
เฮ้ยกูจะตายกูจะตาย กูจะตาย เหี้ยโมหนึ่งเชื่อวะ
ไม่
ตอนกูไปแข่งอะกูก็ใช้ Zata นะเว้ย พอเล่น
แพ้เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่แพ้เดี๋ยวตอนที่กูเล่น Zata ชนะบอมซินมันแบนกู มันแบน Zata อีกเลยตอนหลังจากนั้นอะ
เฮ้ยเสียพลิกไปแล้วไม่ได้เว้ยตานี้ skin อย่างสวยเลย
ฮะ
skin ไวโอเลตอะ
เอ้ยเดี๋ยวกูเล่นแม่ง รู้จักโฟกิงปะ รู้จักโฟ กิงไหม
What the fuck <laughs> ไอ้เหี้ยดูแม่งหลอกหลอนอะ เออเฮ้ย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 
เฮ้ย เออเอามามีมาบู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 เฮ้ย ไอ้ที่นี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวกูไปช่วยมาหลอกก่อน ว่ากูได้ปะ
เฮ้ยมัน ไม่ได้ แต่มันใช้ทุกอย่างไปหมดแล้วนะ
แตก
สวยเฮ้ยทัดยกไปแล้วทัดยกไปแล้ว
ไปสอง อุ้ยนิดเดียว สวยมาหลอดสวย เฮ้ยชี้มันเล่นกูมันเล่นกูมันเล่นกู สวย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 
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ไม่คิดว่าปิดป้องเลยเมื่อกี้ได้เห็นรูปไฟช็อตไฟช็อต
ยังไงเฮียกูบอก
โอ้โหเกือบแดน
แล้วคือ คือ คือ
คือ
คือ Zata กูโนหนึ่งอะคือนั้นแหละ จริงปะ
อย่าเพิ่งได้ใจอย่าเพิ่งได้ใจใจเย็น
เฮียกูเจอโยนมาสองตาติดไอ้เฮียกูอัดคลิปไว้มึงโดนแบนแน่ไอ้เฮีย
ยังไม่จบ
รอดูรอดู
ต้องส่งเรื่องไปทางการีน่าถ้าส่งแบบโพสต์
เฮ้ยเดี๋ยวกูส่ง แม่งไม่ฟ้ากดออกไอ้เฮียโคตรเฮียเลย เฮ้ยมาทอสสวยมาทอสเปิดดักกูดักนี่ไงนี่ไง ไอ้ตาตายพี่โดนหนึ่งน้องเอา
เอ้ยมันไม่ตายไม่ตาย
มันไม่ตายไม่ตายระยะกูไม่ถึงโทษที โอ้โหเฮียมันแรงมันแรงมันแรง
เอ
เอานี่หน่อยเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเออเนี่ย สวย
แหวนแหวน
มึงดูมันหัวร้อนมึงดูมันหัวร้อน กูพิมพ์ก่อนกู
ดูอะไรวะอ๋อลืมบอแหวนลืมบอแหวน
อี
<laughs>
อี เนี่ย ไอ้เหี้ยนี่เหี้ยนี่เหี้ยนี่
ได้ปะ
มันน่าจะได้กูหลบกูหลบ
พร้อมนะพร้อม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 
ตุ้ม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 สวยสวยสวย
ลาช็อตแบบเท่
ไอ้เหี้ยกูไม่ตึงจริงว่ะไอ้เหี้ยกูน่าจะเล่น Zata ตั้งแต่แรกอะตอนที่กูเล่นแรดอะ
ๆให้คิวเลนผมได้เกิดหน่อย เออเออไม่น่าเล่นแล้วเลย
กูไม่น่าเล่นแรดเลยสเต็ปติ๊กต็อก
เดี๋ยวไปเล่น TikTok
มึงอย่าหาทำให้สเต็ปติ๊กต็อก ขอร้องแล้วขอร้องแล้ว
หาทำเลย สเต็ปแอค
เออใช่สเต็ปแอค เฮ้ยเฮ้ย
ไปทัดเพื่อนมาเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ปึ๊บหลบมาทางนี้หืม
เอากูได้คิว
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยสวย
ไอ้เมื่อกี้กูตีเบ้า
โอเคโอเค thank you thank you
เมื่อกี้กูตีเบ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวมันตายโอเคให้ไปให้ไป
พี่มาแล้ว พี่มาแล้ว ไอ้เหี้ยโคตรโคตรเถื่อนไอ้สัส ใครมันจะโหดเท่ากู Zata เออ
เยส แต่ตายไม่ส้มไง
เงี้ยไม่แปดไอ้ เหี้ยเซนเซอร์ไอ้เหี้ย
อย่าหาเล่นในเฮีย เฮ้ยเอ็นนอมันเอาดาร์กอะ
เออเออไม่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 มึงรอมึงอยากเห็นนี่ป่ะไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
อะไรอะไรอะ
เฮ้ยรอเดินมา เฮ้ยเอาด้านล่างเดี๋ยวไอ้ไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมเคลียร์อะไรครับ ไปเลยครับ กูดูกูจะ solo queue มันให้ดูเว้ยคอยดูนะ
บอทอสที่กูจะบอกบอทอสไปตายไหมนะเพื่อนกูขอโทษ
โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้วกูบินบอกไปละ
ไม่จริง
เมื่อกี้ไม่มีใครนะเมื่อกี้ไม่มีใครเฮ้ย
เฮ้ยเวลเลต
มึงบอกใคร มึงบอกเพื่อนไม่ตายเหรอ
ฮะ
มึงบอกเพื่อนไม่ตายเหรอเมื่อกี้
ไม่คือกะจะไปหยอกไวเลตเล่นๆไงกะติเข้าไปแต่มอทอสมันเข้าสุดเกิน
<laughs> เขาเรียกว่า
เหมือนหลอกเพื่อนไปตาย
มึงรู้จักโฟคิงไหมล่ะ
ไมเกมเหรอไม เอาโฟคิงอะไรวะ
โฟคิงไง
เรียกว่าไมเกมอีก
<laughs> มึงลองกด warp มันดิกด warp ใส่หน้ามันอะเอาดิ
toxic player ไอ้สัตว์อ่ะไม่ใช่ไมเกม
ไม่ เรียกว่าไมเกมเขาทำให้ฝ่ายตรงข้ามหัวร้อนจริงไหม
โดนทุกคนรังเกียจ ไม่ถ้าเราไมเกมใส่เพื่อนจะเป็นไงวะ
ไม่วะ
ไมเกมหลอกเพื่อนไปตายอย่างเงี้ย
อุ้ยกูจัดเองกูจัดเอง อุ้ย
อืมอ๋อบินตกอ๋อ
มีตรงดีสัตว์มันตายก่อน เดี๋ยวกูเคลียร์ก่อนค่อยไปเดี๋ยวเฮ้ยเพื่อนเรายื้อไปแป๊บนึงเธอยื้อไปแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปอุ้ย แป๊บนึง
ข้างล่างไม่น่าได้นะเนี่ย ไม่ได้ละมีเคลียร์มาอยู่เว็บนึง ล่างได้แบบชิวๆ
ตาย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 อุ้ยนิดเดียว
แชร์ damage โดยแชร์ damage
ดูเอาไปโออย่างห้าวอ่ะดูเทนดูดิดูเทนดิ มันช่วงเฟี้ยวอ่ะเอ้ยกูเดินติดกำแพง
อุ้ยมันจะตายแล้วนิดเดียวอุ้ยสวยเพื่อนปิดป้อมไปฆ่ามัน
กูเคลียร์กลางนะกูเคลียร์กลางนะ
เออสวย
กูเคลียร์กลางกูเคลียร์กลาง
เคลียร์เลยเคลียร์เลย มันกำลังเดือดเดือดมาก
คลิป กูมีกำลังใจทำ YouTube แล้ว แต่ <laughs> มึงมานี่มึงอยากเห็นไฮไลท์มั้ยล่ะเดี๋ยวกูทำให้ดู
อะไรที่อะไรอีกแล้ว
เอาเป็นห้า stack ไง รอดูมึงเดินดิมึงเดินดิเอ้ยแทงเดินนำเลยโฟคิงอ่ะเดินเลยตัวเปิดอ่ะตัวเปิดอ่ะ
เย็ด
ตัวเปิดอ่ะ ตัวเปิดอ่ะตัวเปิดอ่ะครับ นี่ตาย บอกแล้วพี่โฟคิงของจริง
เอ้า ไม่เหลืออะไรให้เลยอะวะ
มึงรู้จักโฟคิงไหมล่ะแทงตัวเปิดอ่ะเอาดิเอาดิเฮ้ยพอแล้วพอแล้วไม่ตาย เนี่ยเออ
ใจเย็นนะเพื่อนๆ
จะตายจะตาย
ใจเย็นนะใจเย็นเพื่อนๆใจเย็น
เออ
ทำมังกรอยู่ใจเย็นนะเพื่อนๆเฮ้ยถ้าโดนรัดไม่ถ้าโดนรัดไม่ตลกนะบอกเลย
มันไปมันไปมันไป เออจริง เดี๋ยวก็ออกอันนี้ก่อนมงกุฎก่อนจะได้แรง
โอ้ได้จับคอแล้วรู้สึกมีความสุขจังเลย
เฮ้ยแม่งน่าเข้าอ่ะมึงดูฝั่งมันเดินไปกระจุกกระจุกอ่ะถ้ากูแชร์ damage ให้มึงแล้วมึงเข้าไปพอดีอ่ะมึงคิดว่าไงวะ
อู้ย
กูว่า
อยากเล่นว่ะดูเรื่องมันดีดูเรื่องมันดีใจเย็นอติไม่มาอติ3
โก
วิอติ3
ไอ้ดิ
วิ อุ้ยอุ้ยได้ได้ได้สวยสวย
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยต่อต่อต่อ
นี่เหี้ย ไม่โคตรสวยเลย
โอ้ดีชีต
โคตรสวยอะครับ
อะไรกดมา2 ครับหรือว่ากดมา 5อะไรกันครับเนี่ย
โคตรสวยอะครับ โคตรสวยอะครับไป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 เข้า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 ไปต้องกูไปต้องกูไปต้องกูไปแล้วไปแล้ว
เกินไปหรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูเอาไปแล้ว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 ช่วยกูช่วยกูช่วยกู
เอ้าเชี่ย โอ้ยหิวเกินเหตุไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งกูนึกว่ากดห้าไอ้เหี้ย
ตีป้อมตีป้อมตีป้อม ดีเพื่อนซ้อนทันเฮ้ยสอนก่อนก็ได้นะเปรี้ยวไปเฮ้ยเปรี้ยวไปเปรี้ยวไปอย่าแพ้เฮ้ยเฮ้ย
เอาดิดิดิ เออ กูตัดเรื่องให้อยู่กูตัดเรื่องให้อยู่ไปแล้วกูไปแล้วกูไปอยู่แล้วไอ้เหี้ยอยู่ที่อะไร
เฮ้ย เรียบร้อย
กูสวนจังหวะนี้กูสวนมึงเชื่อปะ
ไปทีละคนสองคน
เฮ้ยรอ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 
อดีมาแล้วตีมาตีมาตีมา
เออกูยังไม่ได้บินเลยกูตาย เฮ้ยเอาดิเก็บงานเก็บงาน สวยสวย สวย สวย อุ้ย
เฮ้ย
ตายใครเห็นก็ว่าตาย
ไม่คิดว่ามันไม่ตายได้ไงอ่ะเฮ้ย
มึงดู assist กู
อะไรครับเนี่ย
เท่ากับ roam เลย
เฮ้ยอะไรอ่ะเมดรอดได้ไง
เหลือเท่าติ่งไม้เหี้ย
โอ้
มามามาเอ้ยแต่ว่าป้อมเราไม่แตกไปแข่งโปรลีกแม่ง
ไม่เกี่ยวเลยวะไอ้เชี่ยพอไม่แดกโบลีก็เกี่ยวอะไรวะ
ไอ้เหี้ยแม่งตึง ไม่เห็นบุรีรัมย์ที่ชนะป่ะแม่งกูคนเดียวก็เอาอยู่อะ
เฮ้ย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 เกินไปเกินไป
เฮ้ยไอ้คิกซี่หลุดคิกซี่หลุดคิกซี่คนเดียว คิกซี่คนเดียว
เฮ้ยไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกครับไม่ได้หรอก
คิกซี่คนเดียว
เย็ด
คิกซี่คนเดียวบอกเลยวิ่งวิ่งวิ่งไปแล้ว
ก็เริ่ม เฮ้ยโดนปิดท้ายปะครับ
แล้ววิ่งของจริงครับตอนต่อไปเล่นเอลสูอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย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 ขอโทษได้ไหมอ่ะเฮ้ยขอโทษได้ไหมอ่ะ
กูรอดูจังหวะอยู่กูรอดูจังหวะอยู่
เราเล่นเราเล่นเราเล่น ไม่มีจังหวะได้เลยอ่ะมันมีไอ้เปิดแมปอ่ะ
ตาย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 ช่วยกูช่วยกู มันจะถ่ายกูมันจะถ่ายกู
ตัวเหี้ยอะไรเพื่อน เอ้ย เฮ้ยฮายาเตะ นั่นนายกำลังจะทำอะไรอะเพื่อนทำไมนายอ๋อนายกำลังตุ๋ยป้อมเหรอโอเคทำไปเพื่อน กลับไปที่ทีมเราไม่เสียหายเยอะ
มาดิ
เฮ้ยเฮ้ยมันเอ้ย
โอ้ โอ้โห
เฮ้ยมันฟรีนะเฮ้ย เฮ้ยมันฟรีจัดๆเลย
อันนี้อันนี้อันนี้โดนจุก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจูกไอ้เหี้ย มันจะพิ้วกันไปละเฮ้ยเอาฮายาดอก
ไฮเตะเราวิ่งเร็วกว่าไฮเตะเราวิ่งเร็วกว่า
โอ้ เร็วเร็วกว่าแล้วไงครับเร็วกว่าแล้วไงโอ้โห
อุ้ยโดนตีฟรี
ถามจริง คืออะไรวะ เอาเอ็นรอไม่ลงว่าแต่ฟ้า
นี่น้องแม่งนักแข่งบอนี่ เฮ้ยมีล้างไหมมีล้างไหมสวยสวยสวย
ไข่ย่น รู้สึกเหมือนมีรางจะแพ้ว่ะ
ไม่มี
เอ้ยมึงจำคำพูดนั้นได้ปะ
ไม่มึงไม่ต้องพูดไอ้สัตว์ไม่ต้องพูดดิเหี้ย มึงหยุดเลยคำพูดมึงก็โง่อะ
เฮ้ยกูรู้สึกเหมือนกูแบบไอ้เชี่ยรู้สึกเหมือ่นกูจะแพ้เลยว่ะ
ไม รู้สึกจะแพ้เลยว่ะไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่รู้สึกจะแพ้เลยมึงดูดิ
มึงดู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 
เอ้ยเพื่อนเฮ้ยไม่รู้สึกจะแพ้เลยว่ะอะไรกันครับเนี่ย
บัว ไปเกมไปเกมไป
toxic player ไอ้เหี้ย เดี๋ยวจะแพ้แล้วไอ้ที่แม่ง
เออนี่ มึงดูกูมึงดูกู เอา
ไอ้ต้นเกมมันต้นเกมมันพูดว่าอะไรอ่ะ
โขย
อ๋อเดี๋ยว เฮ้ยหาเกินอะไรกันเนี่ยบันเทิงเกิน
เหี้ยโคตรฮาเลย
เอออะไรกันครับเนี่ย
กูได้คลิปละ
อืมเหรียญทอง